สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันตอนวันพฤหัสตอนค่ำๆนะคะ 2 ทุ่มกว่าแล้ว พี่พิมพ์เพิ่งได้ cc cream นะคะ ของ Chanel มานะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพิ่งได้รับวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นหลอดเล็กๆ หลอดขนาด 30 ml นะคะ cc cream นะคะ สี 20 เบจนะคะ มันจะมี 2 สีแค่นั้นนะคะ สี 10 หรือแล้วก็สี 20 นะคะ ตรงนี้เราก็มาเปิดซีลกันเลยค่ะ ได้มาใหม่ๆเลยเห็นไหม โอเค มาดูกันนะคะ แล้วก็บีบลงมานิดนึงนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เกลี่ยง่ายค่ะ ข่าวจริงอะไรจริงค่ะ เห็นไหมคะ แบบว่า เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม ผิวเนียนมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ cc cream นะคะ ของ Chanel เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมารีวิวให้ดูนะคะว่า cc cream Chanel เป็นยังไงนะคะ ผลเป็นยังไงกับใบหน้าพี่พิมพ์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ แล้วมีอีกเรื่องนึงค่ะ พี่พิมพ์ซื้อรองเท้ามา3คู่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไม ที่ไม่ได้เอามาอวดนะคะ ก็คือว่าจะเอามาแบบว่าที่อเมริกานะคะ รองเท้าสมมุติคู่ละ120 130ค่ะ บางทีเขาลดเหลือ29เหรียญ 30เหรียญอย่างเงี้ย อย่างเช่นคู่นี้ อยู่ที่120เหรียญ เซลล์เหลืออยู่49เหรียญนะคะ เขาจะซ่อนราคาไว้ตรงนี้ค่ะ พี่พิมพ์เห็น เซลล์เหลือ49เหรียญยี่ห้อนี้ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นสีชมพูแล้วก็สี rose gold นะคะ สวยไหม นี่ตรงนี้จะเป็นสี rose gold นะคะ ตรงนี้ก็เป็นชมพู สวยมากเลยค่ะ ไม่รู้จะว่าใส่วันไหน ซื้อมาจนสามีจะด่าแล้วค่ะ รองเท้า มาส่งทุกเย็น ทุกเย็น ทุกเย็น พรุ่งนี้อีกคู่หนึ่งค่ะ รอ อันนี้อีกคู่หนึ่งค่ะ Steve Madden เป็นสีเบจ สีคาราเมลค่ะ สวยไหม แมทช์กับกระเป๋าเลย อันนี้ก็เซลล์จาก 78 เหรียญ เหลืออยู่ 29 เหรียญค่ะ ของเขาเซลล์จริงๆนะ ที่อเมริกา อันนี้ของ Steve Madden เหมือนกันค่ะ จาก120เหรียญ เหลือ29เหรียญค่ะ เป็นสีเงินไซส์เบอร์41นะคะดูมันจะเล็กแต่มันก็ใส่เท้าพี่พิมพ์ได้ค่ะตรงนี้มันจะย่นนะคะ มันก็ยืดได้อย่างนี้เห็นไหม เป็นคล้ายๆหนังงูอะไรอย่างเงี้ยสีเงิน3คู่ แล้วก็เหลือพรุ่งนี้อีก คู่หรือ2คู่เนี่ย ซื้อเยอะมากค่ะ ซื้อผ่าน Nordstrom ค่ะซื้อง่ายขายคล่อง โอเคค่ะ โอเคนะคะก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะไม่มีอะไรแล้วค่ะก็เอามาให้ดูนะคะ cc cream นะคะแต่ที่พิมพ์อยากได้อีกอันนึงก็คือว่าที่อเมริกามันไม่มีขายค่ะที่ว่า Le Beige นะคะที่เป็นตัว Sheer Healthy อะไรนั่นเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปเอามาให้ดูจะได้พูดถูก ตัวนี้ค่ะ เห็นไหม Le Beige ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพูดไม่เคยถูกเลยค่ะ Healthy Glow Sheer Color ค่ะ ที่อเมริกามันไม่มีเป็นแบบครีมอะค่ะ แต่ที่เมืองไทยมีเป็นแบบครีมอะค่ะพี่พิมพ์ต้องการสี N20 ค่ะพี่พิมพ์ต้องการสี N20 ฝากเพื่อนซื้อแล้วค่ะ ใครจะส่งมาให้เขาใช้ก่อนดีไหมอยากได้สีเชียร์ สีเป็นแบบ Le Beige N20 ส่งมาให้เขาหน่อยนะ ขอร้องแล้วล่ะ เดี๋ยวจะส่งเงินไปให้ อันนี้มันเลิศค่ะมันแบบว่าหน้ามันดูแบบว่า healthy จริงๆนะเห็นไหมทั้งวัน โบท็อกเริ่มคลายแล้วอ่ะดูสิตรงหน้าผากเห็นไหมตรงนี้ย่นแล้วอ่ะตรงคิ้วอ่ะโอ๊ย ต้องเสียเงินที่นี่อีกแล้วแพงมากโบท็อกที่นี่ที่อเมริกาโบท็อกแพงมากค่ะ เมืองไทยได้ทั้งหน้า 7,000 ที่นี่ ทั้งหน้า600เหรียญ 18,000 ค่ะยังไม่ถึงครึ่งขวดเลยค่ะ ประมาณครึ่งขวดค่ะเขาฉีด ยังไม่ขวดเลยค่ะซื้อที่เมืองไทยได้กี่ขวดไปแล้วไม่รู้เนาะ อเมริกาเรื่องศัลยกรรมเรื่องหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแพงมาก โอเคค่ะยังไงก็ ขอให้ทุกคน have a good Friday นะคะ TGI Friday ค่ะ โอเคค่ะขอให้ทุกคน ตั้งใจทำงานนะคะวันศุกร์แล้วเดี๋ยวก็คืนนี้ไปเที่ยวไปนั่งสังสรรค์กินข้าวกันนะคะ โอเคค่ะพี่พิมพ์ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะวันคลิปนี้ไร้สาระค่ะจริงๆค่ะ บาย